สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูของใช้ muji น่ารักน่ารักที่ Poyja ใช้แล้วชอบกันค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นตู้โชว์ไม้อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้โชว์ขนาดเล็กค่ะ ดีไซน์สวยมากเลยนะคะสำหรับพิกัดเดี๋ยว Poyja ใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ อันนี้ตัวกรอบของตู้โชว์จะเป็นไม้นะคะ ส่วนตัวบานประตูแล้วก็ชั้นด้านในจะเป็นอะคริลิกค่ะนี่ค่ะ ดีไซน์สวยดูญี่ปุ่นมากเลยนะคะ เป็นตู้โชว์ขนาดเล็กๆเหมาะสำหรับตั้งบนโต๊ะค่ะ เดี๋ยว Poyja จะวัดขนาดระหว่างชั้นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขนาดระยะห่างระหว่างแต่ละชั้นประมาณ เจ็ดเซนครึ่งเกือบเกือบแปดเซนนะคะ ก็เหมาะสำหรับวางพวกโมเดลตัวเล็กๆค่ะ เดี๋ยว Poyja จะวางโมเดลกล่องสุ่มน้อง crybaby ของ Poyja ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ความสูงก็กำลังดีใส่ได้พอดีนะคะนี่ค่ะ วางแล้วก็จะประมาณนี้เร็วน่ารักมากเลยนะคะ บานอะคริลิกจะเป็นบานเลื่อนแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ก็ใส่ได้เยอะเลยนะคะ ใส่โมเดลแบบนี้แล้วก็ตั้งโชว์บนโต๊ะดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ตู้โชว์นี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ งานเรียบร้อยสวยตามมาตรฐาน muji เลยนะคะ อันนี้ Poyja ชอบมากๆค่ะ ถ้าใครที่สะสมพวกโมเดลเนี่ยก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ แล้วก็อย่างถัดมาจะเป็นกล่องเก็บสายชาร์จค่ะ กล่องอันนี้เก็บสายชาร์จแล้วดูเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ เวลาต้องการใช้สายชาร์จก็ดึงออกมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาใช้สายเสร็จแล้วก็ม้วนกลับไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บดูเรียบร้อยมากเลยนะคะ แล้วก็กล่องอันนี้ยังสามารถกางออกมาเป็นที่ตั้งมือถือได้ด้วยนะคะ เดี๋ยว Poyja จะลองกางออกมาให้ดูค่ะ ดันตรงนี้ออกมาแบบนี้นี่ค่ะ วางได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja จะลองม้วนสายชาร์จให้ดูนะคะตัวกล่องด้านในจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เวลาเราต้องการพันสายชาร์จเนี่ยก็ให้เอาสายชาร์จวางพาดไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้สายทั้งสองฝั่งอยู่ตรงร่องนี้นะคะ แล้วก็ปิดไปค่ะ จากนั้นก็เริ่มม้วนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ม้วนง่ายมากๆ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ดูน่ารักดี ดีไซน์สวยด้วยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นหินกระจายกลิ่นกับน้ำมันหอมนะคะ สำหรับหินกระจายกลิ่นอันนี้ปอยเอาวางติดโต๊ะทำงานไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ กลิ่นหอมๆเนี่ยนอกจากจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันหอมกลิ่นที่ปอยชอบที่สุดก็จะเป็นกลิ่น Sweet Orange อันนี้นะคะ เป็นกลิ่นส้มหอมหวานๆค่ะ ปอยชอบกลิ่นแนวแนวผลไม้นะคะ ค่ะ หยดลงไปที่ตัวหินแบบนี้ หินก็จะกระจายกลิ่นหอมๆออกมาที่โต๊ะทำงานนะคะ เป็นกลิ่นหอมแบบอ่อนๆไม่ฉุนค่ะ ปอยว่ากลิ่นหอมกำลังดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ปอยชอบก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ สำหรับหินอันนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับของใช้ muji น่ารักน่ารักที่ปอยใช้แล้วชอบค่ะ ก็จะมีเป็นตู้โชว์โมเดลนะคะ ที่ใส่สายชาร์จ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นหินกระจายกลิ่นค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ